พระคาถามหาละลวย พระคาถาโบราณ เมตตามหาเสน่ห์ มีแต่คนรักเมตตา เจรจาคล่องตัว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิษ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิษ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิศ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิษ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ โอมนะโมพุทธายะ เพชรละลวย มหาละลวย ชายเห็นชายงวย หญิงเห็นหญิงหลง เห็นหน้างวยงง หลงพิศวาสครวญหา นั่งท่าฟังข่าว นั่งเฝ้าปากทาง นั่งเยี่ยมหน้าต่าง กอดอกรำพึง มะอะอุ คะนึงบ่มินอน อิสวาสุสุดสวาทอาวรณ์ ร้อนลนทนอยู่มิได้ พุทธังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ ธัมมังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ สังฆังสารติ จิตตังสมาเลมะ มะเอหิ นะมิเห็นหน้ากูอยู่มิได้ โมร้องไห้ครวญคราง พุทธกอดไว้มิใคร่จะวาง ทาครวญครางสะอื้นให้ ยะหลงไหลในจิต หญิงใดชายใดได้เพ่งพิษ ก็อยู่มิได้ร้องไห้มาหากู โอมประสิทธิแก่กู สวาหะ เอหิชัยยะ เอหิสัพเพชนา พะโหชนา เอหิ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ